ประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ทางมหามงคลเพือ่อความสมบูรณ์บุญพลขอควางข้าพระพุทธจ้าจงทุกประกรัรน,นโดยปาฏิหาริย์โดยชื่นใจประทับใจโยมนั้น จะเกิดขึ้นแน่นอนโยมจำไว้นะโยมตั้งใจด้วยความศรัทธาสิ่งที่โยมเห็นนี้จะช่วยโยมได้แน่นอน สิ่งที่โยมเห็นนี้ช่วยโยมได้ช่วยโยมได้แน่นอนขอให้โยมตั้งจิตแน่วแน่ด้วยความศรัทธาตั้งนะโมสามจบหรืกนึกถึงน้อมกายวาจาใจบูชาองค์พระพุทธเจ้าแล้ว ความสำเร็จโดยปาฏิหารโดยชื่นใจประทับใจโยมนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอนโยมจำไว้นะโยมตั้งใจด้วยความศรัทธาสิ่งที่โยมเห็นนี้จะช่วยโยมได้แน่นอนได้แน่นอน สำเร็จด้วยการรักษาศีลบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาบุญสำเร็จด้วยการอบรมบ่มจิตให้เกิดปัญญาเรียกว่าทานศีลภาวนาเรียกว่าทานศีลภาวนาโยมต้องทำให้ครบทั้งสาม นั้นเรียกว่าพระรัตนตรัยเมื่อจิตโยมเป็นหนึ่งตั้งมั่นเมื่อจิตโยมเป็นหนึ่งตั้งมั่นสว่างสวยัยมีกำลังให้โยมอธิษฐานความปรารถนาในสิ่งนั้นให้โยมอธิษฐานความปรารถนาในสิ่งนั้น คำอธิษฐานของคนที่มีสมาธิใจิตใจแน่วแน่จะสำเร็จจะสำเร็จจะสำเร็จแน่นอน